بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาฮิดายะห์ตอฟิกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า จงมีแด่ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺและวันสิ้นโลกที่รักและเคารพทุกท่านครับ ท่านพี่น้องครับ ซูเราะห์อัลกุรอานที่ได้อ่าน ไปข้างต้นนั้นก็คือเป็น ซูเราะห์ที่เรียกว่าเป็นซูเราะห์ที่สั้นที่สุดแต่เป็นซูเราะห์ที่ถ้าเราได้ รู้และดูความหมายของมันเนี่ย มันจะเป็นซูเราะห์ที่มีอะไรที่จะบ่งบอกหรือเป็นซูเราะห์ที่มีบทบัญญัติเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินชีวิตอยู่เช่นเดียวกัน ดังนั้นในชีวิตของเราเนี่ย ท่านพี่น้องลองพิจารณาอย่างนี้นะครับว่า ในชีวิตของเราในประจำวันเนี่ย วันหนึ่งกับคืนหนึ่ง เราจะมีอิบาดะห์ให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า ที่แสดงออกถึงความเป็นมุมินเป็นมุสลิมผู้ที่ปฏิบัติตามคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ก็คือ เราจะละหมาด วันหนึ่งก็คืนหนึ่งก็คือ5เวลา ฉะนั้นในวันหนึ่งก็คืนหนึ่ง24ชั่วโมง เราจะมีอิบาดะห์ที่ ปฏิบัติเพื่อให้ตัวเรานั้นเป็นผู้ที่ ต่ออัตต่อพระองค์ แล้วก็เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีกับผู้สร้างของเราก็คืออัลลอฮ์ นั่นก็คือการละหมาด เมื่อเราทำการละหมาดแล้วเนี่ยท่านพี่น้องครับ เราก็มาดูในรอบปีเนี่ย อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าก็กำหนด ให้กับพวกเราอีกเช่นเดียวกันว่า ใน1ปีเนี่ยมี12เดือน แต่อัลลอฮ์กำหนดให้พวกเรานั้นเพียง1เดือนก็คือมีแต่การทำการถือศีลอดในเดือนที่9ก็คือเดือนรอมฎอน ดังนั้นนั่นเป็น ภาคของในรอบปี นั้นสำหรับคนมุสลิมและมุมินที่มีอีหม่านโดยทั่วไป จะเป็นคนจนจะเป็นคนรวยจะเป็นในระดับไหนฐานันดรอะไรก็ตามจะพิการหรือไม่พิการแต่ไม่ได้หูหนวกไม่ได้ตาบอด ยังรับรู้ในเรื่องของการสื่อสารได้นะท่านพี่น้อง ทุกคนจะต้องละหมาดและทำการถือศีลอด แล้วก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าก็ได้แยกอิบาดะห์ ขึ้นมา เป็นอิบาดะห์ที่แยกระหว่างคนจนกับคนรวย คนรวยก็จะต้องมีการออกซะกาตในเรื่องของทรัพย์สินซะกาตของการค้าซะกาตในของการเกษตร แต่ในความเป็นมุสลิมของเราเราก็สามารถที่จะมีการออกซะกาตในซะกาตฟิตเราะห์หลังจากการถือศีลอดได้ หรือในขณะที่เราทำการถือศีลอดอันนั้นก็คือถือว่าได้ออกซะกาตฟิตเราะห์แต่ในซะกาตที่เป็นวาญิบเนี่ยท่านพี่น้องครับ ในเรื่องของทรัพย์สินในเรื่องของทองในเรื่องของการเกษตรในเรื่องของการค้าเนี่ย อันนั้นจะเป็นของคนรวย อันนี้แยกกันแล้วครับระหว่างคนรวยกับคนจน ก็ถือว่าอยู่ในรอบปีครั้งหนึ่ง และอัลลอฮ์ก็แยกออกให้เห็นชัดอีกว่าสำหรับคนที่มีความสามารถ กับคนที่มีทรัพย์เหลือในการที่จะดูแลครอบครัวและตนเองเนี่ยก็ให้ไปประกอบพิธีฮัจญ์ไปทำฮัจญ์หนึ่งครั้งในขณะที่มีชีวิตอยู่ เราก็จะเห็นว่า ในหนึ่งวันหนึ่งคืนเราจะมีอิบาดะห์ <coughs> คือการละหมาด ในหนึ่งปีเราจะมีอิบาดะห์หนึ่งเดือนก็คือการถือศีลอด ในหนึ่งปีคนรวยท่านพี่น้องครับมีอิบาดะห์เพิ่มมาก็คือการออกซะกาต ในชีวิตของเราในขณะที่เรามีชีวิตอยู่บนโลกดุนยาหนึ่งครั้งเท่านั้นที่วาญิบนั่นก็คือการไปประกอบพิธีฮัจญ์ณนครมักกะฮ์ นี่คือเป็นอิบาดะห์ที่ถือว่าเป็นรุกลและเป็นฟัรดู แต่เราก็มีอิบาดะห์อีกมากมายที่อยู่ในการดำเนินชีวิตของเรา ในการปฏิบัติของเราเนี่ยท่านพี่น้องครับ เราดูในประวัติศาสตร์ที่เป็นประวัติศาสตร์ให้กับพวกเราที่นบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม ได้รับวะฮยูได้รับโองการจากพระผู้เป็นเจ้าก็คือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ให้ทำการเชือดลูกของตนเองเนี่ยท่านพี่น้องครับนั่นคือเป็นประวัติศาสตร์ที่เราจะมาโยงกับเราในฐานะที่เป็นอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้ทรงกล่าวไว้ในอัลกุรอานซึ่งเป็นประวัติของนบีอิบรอฮีมกับนบีอิสมาอีลอะลัยฮิมุสสลามว่า กอลยาบุนัยอินนีอาราฟิลมานามิอันนีอัซบะฮุกะฟันซุรมาซาตะรากอลยาอาบะติฟอัลมาตุมัรซะตะญิดุนีอินชาอัลลอฮุมินัสซอบิริน ท่านพี่น้องครับอายะกุรอานอายะนี้เป็นประวัติของท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามกับนบีอิสมาอีลอะลัยฮิสสลาม แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะมีการทำอุฎฮิยะห์มีการทำกุรบัน ดังนั้นในอายะนี้เนี่ยท่านพี่น้องครับ ผู้เป็นพ่อก็คือนบีอิบรอฮีม ได้บอกกับลูกว่ายาบุนัยยะโอ้ลูกรักโอ้ลูกน้อย หรือเราจะเรียกลูกของเราอย่างไรก็แล้วแต่ในภาษาอาหรับเรียกโดยกับคำว่ายาบุนัยยะอินนีอารอฟิลมานาม พ่อเนี่ยก็คืออิบรอฮีมเนี่ยได้ฝันเห็น ก็คือว่าเห็นในการนอนก็คือเหมือนคล้ายๆว่าได้รับคำบัญชาใช้ในขณะที่การนอนมีการนอนหลับอยู่ ในการนอนนั้นของบรรดาอัมบิยะก็คือเป็นการได้รับวะฮยูเหมือนกันก็คือทางการฝันเนี่ย อันนีอัสบะฮุกะ ฉันก็คือผู้เป็นพ่อนบีอิบรอฮีมฝันว่าได้ทำการเชือดเจ้าฟันสุดมาซาตะรอ เหมือนคล้ายๆก็จึงมีการบอก <coughs> และมีการเล่าถึงสิ่งที่ได้เห็นได้รับการบัญชาใช้และท่านพี่น้องครับคนที่เป็นลูกได้กล่าวต่อไปว่าอย่างไร ก็ลยาอับติโอผู้เป็นพ่อของฉัน อิฟอัลมาตุมัด จงทำตามสิ่งที่เป็นพระบัญชาใช้จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าเถิด ซะตะญิดุนีอินชาอัลลอฮุมินัสซอบิรีน ท่านจะพบว่าฉันเนี่ยเป็นคนที่อะไรครับอินชาอัลลอฮ์เป็นผู้ที่มีความขันติธรรมเป็นผู้ที่มีความอดทน จากอายะนี้นะท่านพี่น้องเราได้รับประโยชน์จากอายะนี้หนึ่งที่เห็นชัดเลยก็คือว่า คนเป็นพ่อกับคนเป็นลูกคุยกันเอง ในเรื่องหลักการของศาสนาก็คือคนเป็นพ่อเนี่ยเป็นวะลีเป็นผู้ปกครองคนเป็นลูกก็คือท่านพี่น้องครับเราอาจจะดูตรงนี้ว่าไม่มีคนที่เป็นแม่หรือคนที่เป็นภรรยามาเกี่ยวข้อง ถ้ามองอย่างนี้นั่นคือเหตุผลหนึ่งแหละคนที่เป็นภรรยา ไม่ได้หมายความว่าไม่มีสิทธิ์ในตัวลูกแต่การกระทำอะไรก็ตามเนี่ยบางครั้งนะท่านพี่น้องต้องใช้ความเด็ดขาดพ่อต้องแสดงบทบาทของตนเอง เมื่อไปบอกกับลูกท่านพี่น้องประโยชน์ที่สองเราได้รับจากอายะนี้ก็คือว่า คนที่เป็นลูกเนี่ยถ้าพ่อสอนอยู่ด้วยกับหลักการในคำสอนนะท่านพี่น้องครับ คนที่เป็นลูกพูดด้วยกับความสุขพูดกับการยอมรับที่ไม่มีการปฏิเสธว่าอิฟอัลมาตุมัด ทำเลยครับจงทำเลยพ่อในสิ่งที่มันเป็น สิ่งถูกใช้จากพระผู้เป็นเจ้าก็คืออัลลอฮ์ ดังนั้นนบี อิสมาอีลผู้เป็นลูกตอนนั้นนะท่านพี่น้องครับในรายงานได้บอกว่าอายุประมาณ13ปี ถามว่าคนที่เป็นพ่อบอกว่าจะทำการเชือดนะถามว่าท่านพี่น้องครับนบีอิบรอฮิมท่านต้อง ย้อนกลับไปในอดีตก่อนว่านบีอิบรอฮิมก็จะมีลูกได้ในอายุ80ยังไม่มีลูกนบีอิบรอฮิมเป็นอายุ เหมือนคล้ายๆว่าขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าแล้วแล้วก็อายุมากแล้วถือได้ว่าเป็นคนที่อายุเป็นคนที่อาวุโสชราแล้วเนี่ย จะมีลูกได้อย่างไรแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าก็ได้ให้มีลูกกับพระนางซาเราะห์แล้วก็มีลูกกับพระนางฮายัตก็คือนบีอิสฮากกับนบีอิสมาอีล ตอนที่อายุมากแล้วแต่เวลามีลูกมากท่านพี่น้องคนที่เป็นคนดีคนที่เป็นผู้ที่ทำงานศาสนาอัลลอฮ์ทดสอบ อัลลอฮ์ให้ วะฮยูโดยกับการที่จะทำการอะไรครับเชือด ลูกนะท่านพี่น้องกว่าจะได้คนหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่ได้ทุกคน แต่อัลลอฮ์มีบัญชาให้ทำการเชือดลูกแล้วคนที่เป็นลูกก็บอก อิฟอัลมาตุมัด นั่นจึงเป็นเรื่องที่บอกว่าเป็นการวัดอีหม่าน เป็นการตัดสินเป็นการชี้ชะตาว่าคนที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าจะมีอีหม่านที่เข้มแข็งและสมบูรณ์ที่สุดนั้นจะต้องกล้า ในการที่จะเสียสละสิ่งที่ตนรักมากที่สุด ถามว่าลูกเรารักไหมครับรัก เราอาจจะมองว่าเขาจะหล่อไม่หล่อแต่ถือว่าลูกเรานะท่านพี่น้องท่านผู้ฟังผู้ชมที่ได้ยินเสียงอยู่เนี่ยหรือชมภาพอยู่เนี่ย ถามว่าลูกของเราเนี่ยจะสวยไม่สวยจะขาวจะดำจะแขนขาดจะพิการยังไงก็ตามเขาก็คือลูกเรา เราก็ต้องรักเขาฉะนั้นเมื่อเราเห็นลูกคนอื่นเป็นยังไงเราก็ต้องเข้าใจว่าหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่รักลูก แต่อัลลอฮ์ทดสอบอย่างนั้นแต่สุดท้ายท่านพี่น้องครับอัลลอฮ์ เมื่อมีการทดสอบอีหม่านแล้วเนี่ยนบีอิสมาอีลผู้เป็นลูก ก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรผู้เป็นพ่อก็บอกว่าฝันเห็นถึง3 ครั้งแล้วสุดท้ายเมื่อจะลงมือทำการฟันหรือการฆ่าหรือการเชือดแล้วแต่ท่านจะใช้คำศัพท์นะท่านพี่น้องครับภาพที่เราเคยเห็นในสมัยก่อนเด็กๆก็คือเด็กคนหนึ่งนั่งถูกปิดตาแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งมีเขากำลังใช้มีดที่จะตัดแล้วก็มีเหมือน รูปผู้หญิงมีปีกแล้วก็ พาแกะมาด้วยหนึ่งตัวนั่นแหละคือเหมือนคล้ายๆว่าคนรุ่นก่อนเขากำลังจะบอกว่าอัลลอฮ์ได้ให้มาลาอิกะฮ์นั้นนำแกะมาเพื่อเป็นการไถ่แล้วก็บอกว่านั่นคือการอะไรครับทดสอบ ดังนั้นเมื่อถึงตรงนั้นนั่นคือประวัติของนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามกับนบีอิสมาอีล ก็สอนให้เรารู้ว่าถ้าเป็นคำสั่งของอัลลอฮ์ไม่มีคำว่าเดี๋ยวไม่มีคำว่าเดี๋ยวก่อนไม่มีคำว่าปัดเดี๋ยว แต่เสร็จแล้วมาถึงนบี ก่อนย้อนยุคกลับไปก็คือในสมัยของนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม จากนั้นนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม มีภรรยาชื่อพระนางฮาวะ ในความพิเศษของนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามกับพระนางฮาวะก็คือทั้งสองนะท่านพี่น้องครับมีลูก โดยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าให้พระนางฮาวะตั้งครรภ์หนึ่งเนี่ยก็คือท้องหนึ่งครั้งนะท่านพี่น้องครับมีลูกแฝดทุกท้อง โดยลูกแฝดออกมาอัลลอฮ์ก็ให้เหนือกว่า สิ่งที่พระองค์ทรงสร้างสิ่งที่พระองค์ทรง ประสงค์อัลลอฮ์สามารถที่จะทำได้ทุกอย่างอัลลอฮ์ให้ครรภ์ ของพระนางฮาวะออกมาคือมีผู้ชายหนึ่งคนและผู้หญิงหนึ่งคน ดังนั้นเมื่อมีผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคน คนยุคนั้นท่านพี่น้องต้องย้อนกลับไปแล้วท่านต้องนึกกลับไปถึงอดีตว่า มีเพียงนบีอาดัมกับพระนางฮาวะสองคนเท่านั้น เมื่อมีนบีอาดัมกับพระนางฮาวะสองคนท้องแรกก็คือลูกออกมาก็คือเป็นกอบีล กอบีลเป็นลูกชายคนแรกและเป็นมนุษย์คนแรกที่ได้ชื่อว่าเป็นลูกบนโลกนี้บนโลกดุนยาและผู้หญิงคนแรกก็คืออิกลิมา บางท่านก็จะเรียกอักลิมาหรือที่ได้ยินกันก็คือส่วนมากเขาจะเรียกอิกลิมา กอบีลเนี่ยท่านพี่น้องครับคู่กับอิกลิมา แฝด ท้องที่สองก็คือฮาบีลคู่กับลูยูซา ฉะนั้นเมื่อทั้งสองก็คือออกมาทีละคู่ทีละคู่พระนางฮาวะตั้งครรภ์ทั้งหมดนะท่านพี่น้องครับ21 ครรภ์ ในรายงานนะในประวัติศาสตร์ก็คือก็จะมีลูกด้วยกันทั้งหมด21เนี่ยแต่เป็นไม่ใช่42แต่เป็น41ฉะนั้นนบีอาดัมกับพระนางฮาวะ ก็มีลูกเมื่อมีลูกแล้วเนี่ยอัลลอฮ์ได้ให้ชะรีอะห์บทบัญญัติของแต่ละนบีเนี่ยปฏิบัติไม่เหมือนกัน ฉะนั้นในยุคของเราเนี่ยเราบอกว่าคนที่เป็นพี่กับน้องแต่งงานกันไม่ได้ แต่ในยุคของนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้ให้ชะรีอะห์เกิดขึ้นในยุคนั้นก็คือให้พี่คนโตที่เป็นผู้ชายเนี่ยท้องแรกไปแต่งกับน้องสาวที่เป็นท้องที่สองคือสลับคู่กัน แต่ด้วยกับฟิตนะห์ที่มันเกิดขึ้นจากความสวยของผู้หญิงมันมีมาตั้งแต่ในสมัยของมนุษย์คนแรกแล้วก็คือระหว่างกอบีนกับฮาบีน คู่ของกอบีนเนี่ยก็คืออิกลิมา มีความสวยแต่คู่ของฮาบีนเนี่ยคือลูยูซาสวยน้อยกว่าอิกลิมา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าให้ผู้เป็นพ่อนบีอาดัมเนี่ยทำการนิกาห์ก็คือให้สลับคู่แต่กอบีนเนี่ยท่านพี่น้องครับ มันก็มีประวัติศาสตร์ว่ากอบีนเนี่ยไม่ยอม กอบีนต้องการที่จะแต่งคู่กับอิกลิมา แต่ฮาบีนเนี่ย ไม่ใช่หมายความว่าฉันเฉยเพราะว่ายังไงฉันก็ได้อยู่แล้วคนไหนก็ได้แต่ฮาบีนเป็นคนที่อะไรครับต่ออัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า ทำอย่างไรจึงมีทางออกทำอย่างไรจะหาทางออกให้กับคู่ทั้งสอง ในอัลกุรอานที่อยู่ในซูเราะห์อัลมาอิดะห์อายะห์ที่27ท่านพี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้ให้ทางออกไว้สำหรับพวกเราแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์จากคนรุ่นก่อนก็คือกอบินกับฮาบินว่า วัตลุอะลัยฮิมนะบะอับบะนัยอาดามะบิลฮักอิซกอรบะกุรบานัมฟะตุกุบบิลมินอะฮัดิฮิมาวะลัมยุตะกับบัลมินันอาคอรกอละละอักตุลันนัก อายะนี้นะท่านพี่น้องกับนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับวะฮยูเป็นกุรอานให้นำมาอ่านให้กับบรรดาซอฮาบะห์ฟัง แล้วเสร็จแล้วให้บอกข่าวถึงของลูกทั้งสองของนบีอาดัม โดยทั้งสองเนี่ยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือในเรื่องของการสลับคู่ แล้วเสร็จแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าก็ให้ทางออกก็คืออิซกอรบากุรบานัน ให้ทั้งสองนั้นทำกุรบัน ที่บ้านเราเนี่ยท่านพี่น้องครับที่เราเรียกกันว่ากุรบันกุรบันเนี่ย จริงๆในหลักของวิชาฟิกเนี่ยเขาจะเรียกว่าอุฎฮิยะห์ อุฎฮิยะห์ก็คือการเชือดสัตว์สี่เท้าที่เป็นสัตว์ใหญ่เนี่ย แต่ในบ้านเราคนไทยจะเรียกว่ากุรบัน ฉะนั้นคำว่าอุฎฮิยะห์กับกุรบันจึงเป็นที่มาของการเรียกที่ต่างกันบ้านเราจึงเรียกว่ากุรบันกุรบันก็คือการทำตัวการกระทำสิ่งหนึ่งเพื่อเข้าใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า วันนี้จึงเป็นเริ่มแรกของเรื่องของการที่จะพูดในเรื่องของการทำกุรบันและการทำอุฎฮิยะห์ เป็นอย่างไรนี่คือประวัติย้อนยุคไปในยุคของนบีอาดัมและของนบีอิบรอฮิมอะลัยฮิสสลามก็ท่านพี่น้องครับวันนี้เป็นส่วนหนึ่งของประวัติและอินชาอัลลอฮ์ในวันพรุ่งนี้เราจะได้พูดคุยกันเรื่องของการทำกุรบันว่ามันสำ